ช่วงเวลาที่เขานึกถึงคุณจนสุดหัวใจเขาจะทำยังไงขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของเขากันก่อนนะคะ ว่าเขาจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนเนาะ จะมีพลังงานตรงกับคนที่คุณนึกไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อย The Empress นะคะ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ หกเหรียญพลังงานของคนธาตุดินเหมือนกันนะคะ ควีนถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็แปดดาบพลังงานของคนธาตุลมขึ้นมาอีกหนึ่งใบ มีพลังงานของคนธาตุดินสองใบธาตุลมสองใบนะคะที่ขึ้นมา คุณกับเขามีประเด็นกันหรือเปล่าในช่วงนี้เพราะว่ามีแปดดาบนะคะ การมืดแปดด้าน การหาทางออกไม่เจอ แล้วก็หกเหรียญ การขอโอกาส การให้อภัยนะคะ แต่ก็มี The Empress เนาะ คนที่ใช่คนในฝันในจินตนาการ คนของใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณสุดหัวใจหรือว่ายังไงนะคะหนึ่งดาบ ถ้าเขานึกถึงคุณจนสุดหัวใจเขาจะทำยังไงนะคะ แอบซ่อนอะไรไว้เจ็ดดาบ สิบดาบนะคะ ความเจ็บปวด ความสิ้นหวัง คุณกับเขาน่าจะมีประเด็นอะไรบางอย่างกันจริงๆที่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ คิงถือเหรียญ แต่ความรักที่มีก็ยังคงมั่นคงอยู่นะคะ มาทั้ง The Empress Queen ถือดาบ แล้วก็คิงถือเหรียญ แต่เหมือนกับพลังงานของเขาเป็นคนที่ใช้สมองในในการรักมากกว่าใช้หัวใจหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าไพ่อยากบอกเราว่าอะไรเนาะมีการพักไป มีการเว้นวรรค มีการพักใจหยุดพูดหยุดคุยกันไหมนะคะ รู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีกับเขามันเพิ่งจบไปนะคะ The Tower อัศวินถือไม้ Hierophant พลังงานของคุณเหมือนคู่ที่มีประเด็นกันนะคะ อาจจะหยุดพูดหยุดคุยกันไป บางคู่อาจถึงขั้นเลิกลาตัดขาดความสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ The Tower ตัวเขาเองยังคงคิดถึงคุณจนสุดหัวใจแล้วก็ยังคงรู้สึกสิ้นหวัง รู้สึกท้อแท้ เจ็บปวดกับสิ่งที่ทำลงไปหรือว่ากับความสัมพันธ์ที่มันจบไปนะคะ ตัวเขาเองก็ยังจมอยู่กับความเจ็บปวดความสิ้นหวังนั้น ยังรู้สึกว่าชีวิตมืดแปดด้านหาทางออกไม่ได้นะคะ ยังคงคิดถึง ยังคงเฝ้ามองคุณอยู่ ยังอยากกลับมานะคะ อยากติดต่อมาหา อยากกลับมาแก้ไขนะคะ นี่คือความรู้สึกลึกๆของเขานะคะ ตอนที่เขาคิดถึงคุณจนสุดหัวใจเนาะ แต่สิ่งที่เขาทำ เขาทำยังไงนะคะ เขาก็จะอยู่นิ่งๆ อยู่เงียบๆ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ แล้วก็ไม่แสดงออกให้คุณได้เห็นด้วยนะคะ ว่าความรู้สึกลึกๆของเขาเป็นยังไง ความรู้สึกลึกๆของเขาอยากกลับมาแก้ไข คุณคือคนที่ใช่ คุณคือ The Empress ในใจของเขาอยู่นะคะ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกกลับสวนทางนะคะ เป็น The Hierophant นิ่งๆ เงียบๆ ไม่แสดงออกเหมือนไม่รู้สึกอะไร ชีวิตสามารถเดินไปต่อได้ นี่ก็เป็นแค่หนึ่งบทเรียนหรือว่าหนึ่งบททดสอบที่เข้ามาในชีวิตของเขานะคะ สิ่งที่เขาแสดงออกกับสิ่งที่อยู่ในใจนั้นช่างแตกต่างนะคะ ในใจมีทั้ง แปด ดาบ สิบ ดาบ เจ็ด ดาบ แล้วก็ สี่ ดาบ มี The Tower ด้วยนะคะ แสดงออกว่าไม่เป็นอะไร แต่ภายในใจนั้นแทบไม่มีแรงสู้ต่อนะคะ